กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ 1 นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ มาอัปเดตสถานการณ์นะครับการสู้รบนะครับในยูเครนนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับในการรุกโต้กลับนะจากทางยูเครนนะครับ โดยทางรัสเซียนะครับก็มีการกล่าวหานะไปทางตะวันตกนะครับว่ายังจัดส่งอาวุธเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยรัสเซียนะครับเผยว่าเนโต้ระดมส่งอาวุธนะครับให้ยูเครนนะครับโดยที่โละสต็อกเก่าทำกำไรอื้อซ่านะครับด้วยอาวุธที่เสื่อมสภาพนะครับหรือว่าตกยุคนะครับเป็นอย่างไรนะครับมารับชมกัน โดยทางรัสเซียนะครับกล่าวหาเนโต้นะครับในการจัดส่งบรรดาอาวุธต่างๆที่ล้าสมัยนะครับไปให้ยูเครน โดยทางรัสเซียนะครับกล่าวหาเนโต้นะครับของการสร้างกำไรอื้อซ่าจากการจัดส่งอาวุธต่างๆ โดยทางรัสเซียเตือนภัยคุกคามจากบรรดาอาวุธนะครับที่จัดส่งจากทางตะวันตก โดยอาวุธต่างๆนะครับที่ล้าสมัยเป็นเหตุผลที่แท้จริงสำหรับการรุกโต้กลับที่ช้าอึดอาดของเคียฟใช่หรือไม่นะครับ เครื่องหมายคำถาม โดยทางรัสเซียนะครับได้กล่าวหาเนโต้ถึงการโละทิ้งนะครับบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้าสมัยสำหรับกำไรมหาศาลในยูเครน สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับหลายวันหลังจากที่ทางเซเลนสกี้นะครับกล่าวว่าพันธมิตรยุโรปชาติหนึ่งเนี่ยได้ส่งบรรดาระบบป้องกันภัยทางอากาศหลายเครื่องนะครับที่ชำรุดเนี่ยมาให้ ทูตของรัสเซียประจำสหประชาชาตินะครับได้กล่าวว่าภัยคุกคามต่างๆจากการจัดส่งอาวุธต่างๆของตะวันตกเนี่ยนะครับให้แก่เคียฟยังเพิ่มทวีคูณมากขึ้นโดยเขานะครับได้บอกแก่สภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติว่าบรรดาการจัดส่งอาวุธต่างๆให้แก่เคียฟได้เริ่มสู่เส้นทางก่อนมีสงครามนี้ โดยบรรดาสมาชิกเนโต้นะครับทำกำไรจากการจัดส่งอาวุธใช่หรือไม่เครื่องหมายคำถามโดยนายวาลิลี่นะครับเนฟเบนยานะทูตรัสเซียประจำสหประชาชาตินะครับได้กล่าวว่าภัยคุกคามต่างๆที่ถูกวางท่าทีจากการจัดส่งอาวุธต่างๆจากทางตะวันตกนั้นเนี่ยให้แก่ระบบเคียฟยังคงที่จะเติบโตต่อเนื่องต่อไปและทวีคูณมากขึ้นความพยายามที่ไม่หยุดยั้งนะครับของบรรดาหุ้นส่วนตะวันตกก่อนหน้านี้ของพวกเราเนี่ยได้ขยับเลื่อนความรับผิดชอบทั้งปวงสำหรับอะไรที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครนเนี่ยให้แก่ทางรัสเซีย โดยรัฐตะวันตกต่างๆนะครับยังคงรักษาความพยายามที่จะสร้างชุมชนโลกเนี่ยให้ลืมว่าวิกฤตนั้นในยูเครนนะเช่นเดียวกันกับการจัดส่งต่างๆของอาวุธยุทโธปกรณ์ตะวันตกนะครับให้แก่เคียฟ ได้เริ่มมายาวนานก่อนที่จะมีการปฏิบัติการพิเศษทางการทหาร ต้องขอขอบคุณนะครับที่การเปิดเผยนั้นว่าบรรดานักการเมืองในระดับสูงต่างๆของช่วงเวลานั้นทำให้เกิดทุกวันนี้ พวกเราทราบว่ายูเครนได้กำลังถูกเพิ่มเติมด้วยบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมากขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และเตรียมการสงครามกับทางรัสเซียนับเวลาหลายปีภายใต้หน้ากากการซ่อนเร้นนะครับของข้อตกลงมินส์ พวกเขาแกล้งเสแสร้งว่าได้เริ่มส่งอาวุธสู้รัสเซียเพียงแค่หลังจากปฏิบัติการพิเศษทางการทหารเริ่มต้นขึ้นเพื่อปกป้องความก้าวร้าวของรัสเซีย บรรดารัฐเนโต้ต่างๆได้จัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ นะครับต่างๆนั้นเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เพื่อจะโละทิ้งสต็อกคลังอาวุธเก่าของพวกเขาและทำเงินให้แก่บรรดาองค์กรบริษัททางทหารต่างๆซึ่งต่อมากอบโกยกำไรขนาดมหึมาและยูเครนก็ทำการต่อสู้มีทหารของยูเครนเนี่ยเสียชีวิตในสมรภูมิรบนับเป็นแสนนายนะครับอันนี้เป็นข้อกล่าวหานะของทางรัสเซียไปทางด้านชาติตะวันตกนะครับอันนี้ก็คือทูตของรัสเซียประจำสหประชาชาติแจ้งแก่นะสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินั่นเองนะว่าขณะนี้มีการเติมอาวุธเข้ามาอย่างต่อเนื่องและจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่รัสเซียปฏิบัติการพิเศษทางทหารเนี่ย นะก็มีการส่งอาวุธเข้ามาในยูเครนนะโดยการโละทิ้งอาวุธเก่าล้าสมัยเนี่ย ส่งเข้ามาขายในยูเครนนั่นแหละทำกำไรอื้อซ่านี่เป็นข้อกล่าวหาจากทางรัสเซียนะครับก็จะเห็นว่าอาวุธทั้งหลายก็ถูกรัสเซียทำลายไปมากมายนั่นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ